คุณเคยตื่นมาวันไหนแล้วรู้สึกว่า วันนี้ไม่น่าเริ่มเลย ตื่นสาย เหนื่อย เบื่อ ขี้เกียจ ไม่อยากทำอะไรเลย แต่เคยสังเกตไหมครับ แค่ประโยคหนึ่งที่คุณพูดกับตัวเองตอนเช้า สามารถเปลี่ยนวันทั้งวันของคุณได้ วันนี้ผมอยากชวนคุณมาพูดกับตัวเองหน้ากระจก ด้วยประโยคง่ายๆ ที่ตรงพลังมาก เพราะมันไม่ใช่แค่คำพูด แต่มันคือการให้พลังตัวเองก่อนใคร ทำไมคำพูดตอนเช้าถึงสำคัญ สมองของเราตอนตื่นนอน อยู่ในสภาวะที่รับข้อมูลเข้าสู่จิตใต้สำนึกได้ดีที่สุด เหมือนหน้าต่างเปิดโล่ง รอให้ใครก็ได้มาใส่ข้อมูล ถ้าเราเริ่มวันด้วยคำพูดแย่ๆอย่าง ทำไมชีวิตฉันถึงยุ่งแบบนี้ หรือวันนี้ต้องเจอกับอะไรอีกวะ สมองจะเก็บสิ่งนั้นไปทั้งวัน และมันจะมองหาหลักฐานเพื่อยืนยันว่า ใช่ วันมันแย่จริงๆ แต่ถ้าเราเปลี่ยนมาพูดว่า ประโยคเดียวที่เปลี่ยนวันทั้งวันได้ วันนี้ฉันเลือกจะเป็นพลังบวกให้กับตัวเอง แค่ประโยคนี้สั้นๆ แต่ตรงพลัง เพราะมันไม่บอกว่าโลกต้องดี แต่มันบอกว่าเราจะดีให้ตัวเองก่อน เมื่อคุณพูดหน้ากระจกในตอนเช้า สบตากับตัวเองแล้วบอกว่า วันนี้ฉันเลือกจะเป็นพลังบวกให้กับตัวเอง คุณกำลังยืนยันสิ่งสำคัญ สาม อย่าง คุณเลือกได้ว่าจะรู้สึกอย่างไร คุณคือแหล่งพลังให้กับตัวเอง ไม่ต้องรอให้คนอื่นชม คุณกำลังสร้าง mindset ให้สมองมองหาโอกาสมากกว่าอุปสรรค วิธีฝึกใช้ประโยคนี้ให้ได้ผลจริง ทำทันทีที่ตื่นก่อนแตะมือถือ ล้างหน้า หันเข้ากระจก แล้วพูดออกมาดังๆ หรือในใจ สบตาตัวเองจริงๆ มองเข้าไปในดวงตา คุณจะรู้สึกได้ถึงความเชื่อมโยงกับตัวเอง พูดซ้ำสามรอบ พร้อมหายใจลึกๆ ให้สมองกับใจจดจ่อกับความรู้สึกบวกที่เกิดขึ้น เขียนไว้บนกระจกหรือโพสต์อิทเพื่อเตือนตัวเองว่าวันนี้คุณมีพลังในมือ บางทีชีวิตไม่ต้องการคำแนะนำยาวๆ ไม่ต้องการเทคนิคซับซ้อน แต่ต้องการคำหนึ่งคำที่มาจากหัวใจเราเอง วันนี้ฉันเลือกจะเป็นพลังบวกให้กับตัวเอง ลองเริ่มต้นพูดกับตัวเองแบบนี้ทุกเช้า แล้วคุณจะเห็นว่าแต่ละวันมันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ชีวิตดีขึ้นเริ่มจากคำง่ายๆ ที่คุณมอบให้ตัวเอง ขอบคุณที่รับฟังแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า ให้พลังตัวเองก่อน แล้วโลกภายนอกจะนุ่มลงเองครับ